ส่ายข้าวค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดแนวกินค่ะพี่น้อง ส่ายเอาข้าวเฮ็ดกับข้าวออกไปกินตลาดค่ะ ส่ายข้าวเหนียวร้อนร้อนค่ะพี่น้อง หอมข้าวเหนียว อยากกินข้าวโรยเกลือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข้าวหอมค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ อั่น มาบ้านค่ะพี่น้อง มาบ้าน อั่น นึ่งข้าว ส่ายเอาข้าวแล้วจั่งสิออกไปหาเงินค่ะพี่น้อง ทักทายกันยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องคะ ทักทายกันยามเช้าเช้า หาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเก็บผักเก็บหญ้าออกไปกินค่ะพี่น้อง ได้พร้าหมูค่ะมื้อนี้ มาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะพี่น้องคะ รวนหมูค่ะพี่น้อง รวนหมูให้สุกสุกแล้วค่อยปรุงรสค่ะ ได้หมูมา ซื้อหมูมาแต่ตลาดมื้อวานนี้ค่ะพี่น้อง หมูสามชั้นติดมันหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องมันจั่งแซ่บ ถ้ามีแต่เนื้อเลยสิบ่แซ่บ เฮ็ดกับข้าวไปนำฟังเพลงพร้อมคือเก่าค่ะพี่น้องคะ ตามสไตล์คุณบัวค่ะพี่น้อง รวนหมูให้สุกสุกแล้วเราก็มา อ่า จัดการหอมไว้ค่ะพี่น้อง หั่นหอม หั่นพริกไว้ท่าใส่ค่ะพี่น้อง มักลูกโดดหลายหลายมันจั่งแซ่บค่ะพี่น้อง ใส่ลูกโดดเยอะเยอะ ผักหลายหลาย ข้าวร้อนร้อน อู้ย แซ่บเป็นตาหน่ายค่ะพี่น้องคะ เรามาลงมือปรุงกันเลยค่ะทุกคน
เวียงพิงแคว้นถิ่นสวรรค์ เหมือนมีมนต์ผูกพัน ใฝ่ฝันรำพันไม่ไหว ฟ้าดินสูญสิ้นสลาย
ใส่หอมเยอะเยอะค่ะพี่น้องมันจั่งแซ่บ พร้าหมูลุยสวนค่ะพี่น้องคะ
โอ้เวียงพิงแคว้นถิ่นสวรรค์ เหมือนมีมนต์ผูกพัน ใฝ่ฝันรำพันไม่ไหว
ใส่ข้าวคั่วเยอะเยอะค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่พริกป่นเยอะๆ
หรือไทยไม่
เผ็ดเผ็ดค่ะพี่น้อง พร้าหมูมันจั่งแซ่บ
นี้เอ่ย
ใส่ผงนัวลงไปเน้นๆเลย เหยาะปลาร้านิดนึงค่ะพี่น้อง พอรสชาติได้กลมกล่อมค่ะ ถ้าบ่ใส่ปลาร้าสิบ่แซ่บค่ะพี่น้อง หน้าตาน่ากินไหมคะพี่น้องคะ เป็นตาแซ่บเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกับข้าวไปนำฟังเพลงพร้อมมันจั่งได้อารมณ์ค่ะพี่น้อง
แดนดินแคว้นถิ่นไทยงาม สวยตรึงใจว่าความ เมื่อยามที่มาเวียน
ใส่บักเขือเทศจักหน่อยค่ะพี่น้อง กินไปยำบักเขือเทศนำ หวานหวานอมเปรี้ยวค่ะพี่น้องคะ สร้างสีสันเข้าไปด้วย
เมืองเหนือเมื่อมาได้ชม
เป็นตากินบ่ค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้บัวลาพี่ลาน้องค่ะพี่น้องคะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนค่ะพี่น้องคะ
ให้มาได้เจอสุขสม งามมารยาชวนชม ล้วนชวนตานิยม รื่นรมดังเมืองสวรรค์ ดอยพระธาตุสูงเด่นงามตา